The Viral Hits Award 2024 ผู้เข้าชิงในสาขา Rising Star Actor or Actress of the Year ได้แก่ พีพี ปุญญ์ปรีดี กฤษ งามธนกิจจา กองทัพพีค ไมค์ ปาณิธาน มิ้นท์ รันรวี เก๋ไก๋ ณัฐธิชา ผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขา Rising Star Actor or Actress of the Year ได้แก่ พีพี ปุญญ์ปรีดี
สวัสดีค่ะ พีพี ปุญญ์ปรีดีค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัล The Viral Hit Award 2024 นะคะ สาขา Rising Star Actor Actress of the Year ค่ะ ต้องบอกเลยว่ารางวัลนี้ไม่ได้เกิดจากพีเพียงคนเดียวค่ะ แต่เป็นผลลัพธ์จากความรักและการสนับสนุนที่แฟนๆ ทุกคนโหวตรางวัลนี้มาให้กับพีนะคะ Not only my Thai fans but also my international fans. Thank you for always supporting me. I truly feel all your love and support. I love you guys so so much, and I hope one day we will get to see each other. Love you. Take care. สุดท้ายนี้นะคะ พีก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ ขอบคุณค่ะ